สวัสดีจ้า เจอกันตอนแลงเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดแปลงผักกันจ้า มาเด้อ อันนี้เราสิมีผักแล้วเนาะบางส่วน สิพาเบิ่งผัก อันนี้ผักที่มีก็เป็น อันนี้หยังเนาะเฮ็ดผักชีลาวบ่แม่นบ่ ผักชีลาว มีอยู่จุ่มหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักบุ้ง นี่กำลังสิปลูกก็มีกะหล่ำ กะหล่ำน้อยนึง แล้วก็ผักบุ้ง อันนี้แก่แล้วล่ะ
กะหล่ำ
อันนี้มันเอิ้นอิหยังนะประเภทผักอิหยังนะ ผักหอมป้อม
ป้อม
เออผักหอมป้อม
กะหล่ำ
อันนี้ต้นต้นถั่วแปบ อันนี้สิมาปลูกใหม่พี่น้อง สิมาเฮ็ดใหม่ หว่านใหม่ อันนี้เป็นเม็ดพันธุ์อิหยังนะปะผักหยัง
สลัด
ผักสลัดพี่น้อง อันนี้มีอยู่จุ่มหนึ่งจุ่มน้อยๆ หว่านสลัด พอเริ่มเกิดแล้วเราจั่งบ่งขยายใหม่เนาะ ลงผักแล้วก็เอาฝุ่นใส่พี่น้องจักหน่อย มันสิบ่เค็มไปบ่ป้า
อืม
ฝุ่นผสม อิหยังนะ
ฟาง
ฝุ่นผสมฟาง กำลังเฮ็ดอีกหน้าหนึ่งข้างๆพี่น้อง เอาบักกาเฟล เออ มีคนมาพี่น้อง ผู้ซอยตัวน่ะ ผู้ซอยมาแล้วมาแต่ไสนี่บักอ้วน โอ้ย หิวแล้วมาบ้านได้แล้ว หิวแล้วนะเบิ่งส่ง มากาแฟวันนี้ มาพี่เกิน เฟล มา เฮ็ดอีกหนานหนึ่งพี่น้องเฮ็ด ผักกาดหัวปีบ่เอียงนะลืมละ
เขียวปี
ผักกาดเขียวปีพี่น้องผักคั้นส้มบัดทีนี้ เฮ็ดผักคั้นส้ม ว่าแล้วผักกาดอีหยังวะ ลืมอีกแล้วอะเพ่น
กาเขียวเว้ย
<laughs> ผักกาดเขียวปี เออ เอาคนลืมเนาะ ไว้คั้นส้มพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เพื่อคั้นส้มโดยเฉพาะ ผักหอมป้อมกับผักชีบ่คือกันบ่ แล้วผักหอมป้อมภาษาไทยมันคือผักหยัง
ผักชี
เอาแล้วคือว่าบ่คือกัน
อันนี้ผักชีลาว อันนี้ผักชีไทยผักชีนะ คนไทย
ผักชีลาวแม่นอันนี้ตินี่
นั่นแหละผักชีลาวนะ
เอาล่ะไหนหอมป้อมคือผักชีหยัง
ผักชีเพราะว่าผักหอมคนไทยเป็นผักชี
อันนั้นก็เอิ้นผักชี
คนไทยคนลาวก็เอิ้นหอมป้อม
แล้วคนไทยเอิ้นผักหยัง
ขี้ ชีไทยชี
โอ่ง ผักหอมป้อมภาษาไทยเอิ้นหยังเนาะพี่น้อง บ่คือกันบ่วะ แต่ว่าอันนี้มันสิต้นใหญ่กว่าแม่นบ่ ถ้าผักชีธรรมดาสิต้นน้อยแม่นบ่ มันคือผักชีคือกันแต่มันคนละพันธุ์หรือเปล่า
โอ้ยมันคนละนี่ นี่
บ่มันเป็นแบบผักชีคือกันแต่มันเป็นผักชีแบบคนละพันธุ์จังซี้นะพันธุ์ใหญ่กับพันธุ์น้อย
มันบ่คนละพันธุ์หรอกมันคนละอันนี้ นี่เลยอันนี้เขาเอิ้นผักหอมป้อม คนภาษาลาว
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
ยังว่าผักชี
บ่แม่นดอก
แม่นก็ว่าแม่นตัว
บ่เคยเห็นจักเที่ยดอกผักชีจั่งซี้ เคยเห็นแต่ต้นน้อยๆ เอาไผรู้เม้นมาบอกแหน่เด้อพี่น้อง
เชียร์ก็จะมาถาม
เอา <laughs> โอ้คนอยากรู้ก็ถามตัวเนาะถามก็บ่ได้บ่ โอ้ บักอ้วนพี่น้อง ตอนแรกก็เป็นแมวจรเด้ ตอนนี้ตัวอ้วนคักหน้านี่มีแต่แผล มันเป็นนักรบเบิ่งหน้าตา หน้าตามีแต่บาดแผลนะเขาเป็นนักรบ กาฟิว นักรบไง <laughs> คอก็อ้วน ตอนแรกมันตัวน้อยๆจ่อยๆพี่น้องเบิ่งตอนนี้ อ้วนตุ๊บ อ้วนตุ๊บบักนักรบนี่ อ้วนลบสิฮอดน้ำ ลบ
รถจะเสียบเลยอันกระหล่ำนี่มันมักน้ำ
กะหล่ำ ผักบุ้ง
เอาหดไปด้วยคืน
ต้นหอมผักหอมป้อม
เอาเอาหดไม้ด้วย
ผักชีลาว
หดไม้ด้วยเอาฝุ่นใส่เอาปุ๋ยใส่หดไม้ด้วย
รดน้ำพี่น้อง ต่อไปเฮาสิไป รดน้ำเห็ดไปติดตามเห็ดกันจ้าว่าตอนนี้เป็นจั่งใดแล้วถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ